ครับ
วันเกิดพี่เต้ยค่ะ
Happy birthday
วันเกิดแพตต้า
ตา Happy birthday to you.
แล้วของขวัญวันเกิดปีนี้ทำไมนะแม่ต้า
ของขวัญปีนี้สนุกมาก แต่ถ้าอ่านหนังสือไม่ออก อดค่ะ
อดจ้า
แต่แพตต้าอ่านออกไหมคะ
ไม่ออกค่ะ
อ่านออกสิคะ
อ่านแต่ภาษาอังกฤษออกภาษาไทยก็อ่านออกค่ะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Day to you.
อีกรอบหนึ่ง Happy
Happy birthday
Day to you.
birthday to you.
โอ้ย ดับ
Happy birthday
เป่าเลย
พอแล้วลูกเปล่า
ไปใกล้พัตต้าใกล้ใกล้ใกล้
เอาเป่าใกล้ๆดิ ลูก
ใกล้ใกล้
ใกล้ๆ
เร็ว
อุ้ยจะดับไหมเนี่ย
จะดับไหมเร็วแพตต้า
แพตต้าเปล่า
พัตเตอร์เป่าจริงๆดิ เอาทำไมเป่าไม่ดับสักทีอ่ะ คืนนี้เราต้องสละสิทธิ์ไหมเนี่ย
อ้าวดับแล้วดับไหมเอาไม่ดับ
โอ้
ว่าเราจะไปไหมก่อนไหมเนี่ย
อันนี้นะมาให้พัตต้ากับแพตต้ากินสองคนนะ
พอแล้ว
พอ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 
เอาจะไม่กลับ
โอเค
Happy birthday
ร้อน
you you พอแล้ว
เออ โอ้
มันไม่ยาก
พ่อแกล้งลูก
แต่ต้องก็รู้อยู่แล้ว
ขอบคุณด้วยนะ
เอาถ่ายเอาถ่ายรูปคู่น้าฟ้าหน่อย เอาถ่ายรูปคู่น้าฟ้าหน่อย
อ้าว
อ่ะเร็ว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 ถ่ายรูปคู่น้าฟ้า
ขยับปากหน่อยดิเดี๋ยวเขาไม่รู้อันนั้นมันเป็นวิดีโอเอาฟ้า นะ
โอเค กติกาคือของเล่นอ่าของขวัญมหาสมบัติแพตต้าจะต้องอ่าน แล้วก็ไปหาของเอง ถ้าอ่านไม่ออก ก็จะไม่ได้ของขวัญชิ้นถัดไป
โอ้ย
ในทุกทุกของขวัญจะมีลายแทงสำหรับของขวัญชิ้นถัดไปอยู่นะคะ อ้าว ชิ้นแรก
ออกมาข้างนอก
นั่นมันตัวไหน
ชิ้นแรกอ่ะอ่านค่ะ
อ่าน
บรรทัด
อ่านดัง
ดังๆสิ
บรรทัดข้างล่างอย่างเดียว
ค่ะ
อ่านที่บรรทัดข้างล่างเหรอ
มัน
ไม่ใช่ น้องครับ
ก็ไปให้น้องไง
อ่ะแพตต้าอ่าน
อะไร ต้น ออยู่
อยู
อ่ยู่ ใน กรอ
กล่อง
กล่อง
หล่อน หนม
กล่องขนม
ไปหาเลย
ไหนดูสิคะ
แต่นี้เปล่า
กันเจอ
อันไหนที่มันเป็นกล่องบ้างคะอันไหนที่เรียกว่ากล่องบ้างคะ
เออไม่ใช่ขนม
อันไหนที่เรียกว่ากล่องบ้างคะ
อันนี้คือจอน
อันไหนที่เรียกว่ากล่องบ้างคะ
กล่องมันต้องมีฝาปิดลูก
นี่
ดูสิคะมีไหมคะ
ในนี้หรือเปล่า
นี่ นี่ไง
โอเค
เฮ้ย
เอาเปิดออกมาเลยค่ะ
เอ๊ะ ยังไม่แกะใช่ไหม
แต่ยังไม่เสร็จ
ยังไม่แกะยังไม่แกะเดี๋ยวแกะ
ยังไม่แกะ
รอ
ทีเดียว
ค่ะยังไม่แกะ
รอเจอให้ครบก่อน
อ่ะแล้วมันต้องมีลายแทง
เอามา
ไหนคืออะไร
เอาวางไว้ก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยมาหยิบพัตเตอร์เดี๋ยวค่อยหยิบก็ได้อ่ะชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปค่ะเอาหยิบหยิบอันนั้นมาวางไว้บนโต๊ะเลย
คืออะไร
พัตเตอร์ไปวางบนโต๊ะให้น้องหน่อย
พออีก
วางตรงนี้วางตรงนี้
ชิ้น ที่สอน อยู่ ใน อันนี้อ่านว่าอะไรตออะไรอะ
ต่อเอา
เตา
สระเอา
ตอเอาเตาเอาอบเอาอบ
ฮะ ไปไหนคะ
อะไรอยู่ตรงเตาอบคืออะไรเออ อุ้ม
อันนั้นเขาเรียกไมโครเวฟ
เอาเหรอ เฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
นั่นมันตัวอะไรนะ เฮ้ย
เดี๋ยวต้องวางอะ
เอามา
อะไร
อ่าน
ต้นอยู่ในเตา
ชิ้นที่สามอยู่ที่หอ หอ ห้อง P U T T E R P O
พี่
อย่าอย่ากิน อย่ากินไฟแดง แดงลอยลอยเตะ โอ๊ย อะไรแทงไป
อะไรอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวค่อยไปแกะเอาอะไรแข่งกันตอนต่อไป
เอาอ่านก่อน
ชิ้นที่สี่อยู่ ใต้ นี่อ่านว่าอะไร
ต่อเอียงอ
สระเอีย
เตียน เพชร
อุ้ย
ชิ้นที่ห้าอยู่ ใต้ ใต้อะไรอะ
ตอโอตอ
ตด
โตะไม่ตี
โต๊ะ ใต้โต๊ะ ท่า ทออาทอทออานอทาท่า
โต๊ะกินอะไร
ทออานอ ทาน
ทาน
ใต้โต๊ะทานอะไร
เฮ้ยระวังลื่น
ใต้โต๊ะ
ไม่ใช่อันนั้นเอามาแล้ว
โอ้ยน่าสงสาร
ไหน ไหน
นี่เลย
ไหนนี่มัน
ระวังหัวปก
ของขวัญ
อุ้ยยังมีลายแทงอีกด้วยยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้ยยังไม่หมดนะ
ไหน
นี่ไงลายแทง
นี่ไงอ่าน
อ่านที่นี่
นี่ไงอ่านสิ
ลายแทงของอันนี้อยู่ไหน
สิน อันนี้คืออะไร
สออุดอ
ศูนย์
อ้าว
โอ้ยโอ้ยพัตเตอร์ไม่ต้องแกะ
สออุดอ
สุ่ม
สออุดอ
อ่ะทำไม
ซุย
สออุดอสุด
สูตร
สุด
อ่าชิ้นสุดอะไรอ่า
ท้าย อะไรคืออะไรอะ
ชิ้นสุดท้ายอะไรล่ะอ่านสิ
ชิ้นสุดท้ายอยู่ ใต้บันได
ฮะ ไหน
ไหนเนี่ย
เล่นนี้ไป
นั่นแหละ
อ่ะ
โอ้
แพต้าแกะไหนก่อน
ดู แกะอัน
แพต้าเชื่อ
เล็กสุดอันเล็กสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้พ่อรีวิวก่อนให้พ่อดูก่อน
หนูจะแกะอันเล็กสุดก่อน
เอามามาดูของขวัญ ของขวัญมหาสนุก
อ่ากล่องแรก
กล่องแรกจะเป็น
ใช้เอาตังค์
กล่องที่สอง กล่องที่สาม ใช่ไหมนี่ที่สี่ปะ
สี่ครับ
ห้า
อ๋อมันจะมี
แล้วก็หก
อันนี้ ไม่ใช่ไอ้ม่วง
มันตอนมันแปลกๆอะ
เปิดได้เลยเปิดได้เลย
ตอน
เบบี้บี
เบบี้บีวัดเถอะ นี่
อ๋อยี่ห้อนี้
เบบี้บีคืออะไรอ่ะ
ไปเลยเปิดได้
คืออะไร นี่มันคือ ก่อนมัน ข้างในคืออะไร นาฬิ
นาฬิกา อันต่อไป
ดีใจขนาดนั้น
อันนี้เชื่อพีเตอร์
อันนี้ของ
เบอร์สองเบอร์สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตามเบอร์เดี๋ยวตามเบอร์เบอร์สองเบอร์สอง
ตามเบอร์เบอร์สองเบอร์สอง
อ่ะสีเขียว
อันสุดท้ายดีอันสุดท้าย
อันนี้ของใครเนี่ย
อันนี้ของคุณตา
อันสุดท้ายกระดูก
โอ้ยโอ้โห
ตาไป
ของตาของตากับยาย
ให้ อะไรอ่ะ
มันเต่า มาจัดตีม
เป็นเดอร์ อันต่อไปของพีเตอร์ได้อะไรพีเตอร์
อันนี้ของพีเตอร์โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออะไรหนูต้องเล่นของพีเตอร์อันแรก
เอาลงไปแกะข้างล่างนี่ไงลูกไป
หนูต้องเล่นของพีเตอร์อันแรก
ไปที่กว้างๆไปโอ้ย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 
ทำไมต้องรู้สึกว่าของมันไม่ได้อยู่ข้างในมันบางไปคิดสิ
มัน
โดนหลอกล้อเล่นล้อเล่น แกะตรงนี้แกะตรงนี้
มันมันมันดูแบบแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวจะรู้ ตรงนี้อ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวจะเอา
เฮ้ย
คืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เป่า อยากได้เดี๋ยวค่อยเล่น แกะให้ครบ แกะให้ครบก่อนแล้วค่อยเล่นอันต่อไปอันนี้
อันไหน ทำใจไหม
คืออะไรอ่ะ
นี่ของเมตา
คืออะไร ผมไม่ได้ของเจ้ายายดีกว่ากัน
ทุกอันรวมทั้งหมดหนูเล่นคอมพิวเตอร์ต่อ
แต่ถ้าของแม่มันเป็นตุ๊กตาโตได้อะ
ผมจะเล่น
เนี่ยเห็นไหมว่าทำไมเราถึงไม่ซื้อกระดาษแพงพัตเตอร์
อะ
ทำไมเราถึงไม่ซื้อกระดาษห่อแพงๆมาเห็นหรือยัง
เห็น ตรงนี้ค่ะ
พี่ชายฉันแรงเยอะจังเลย
เตอร์ให้น้องเป็นคนแกะให้น้องเป็นคนแกะเตอร์
นึกออกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะแกะก่อนแกะนี้ก่อน
โอ้พัตเตอร์ก็บังกล้องพ่อจัง
เอ้ย
เตอร์พัตเตอร์ให้น้องแกะ
หนูชื่อว่าอะไรคะซินเดอเรลล่า
แกะอีกแกะอีกหรือว่ามันจะมีอะไรด้วย
โอ๊ยตุ๊กตาโอ๊ย
อันนี้คือหมี ไปเอาจุด
แกะแกะออกมาแกะออกมา
เอาต่อ
แกะออกมา
อย่าเพิ่งแกะเอาอันนี้ก่อนอันนี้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 คืออะไร
อันนี้ก็ของ
น่าจะพี่
อันนี้ของตากับยายอีกอันหนึ่งเหมือนกันยายอย่ายกอย่ายกอ่ะตรงนี้แหละลูกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแตกมันแตกได้
เออ เฮ้ยเสียด้วย
จะเป็นบ้านตุ๊กตา
ตัวอะไรมันทราบแล้ว
ช่วยลูกหน่อยดิ
เดี๋ยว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 แม่ช่วยค่ะเดี๋ยวแม่ช่วย
มันแกะ มันแกะตรงไหน
เอออย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันแตกลูก
แกะตรงนี้นะจริงๆ
นะคะเดี๋ยวมันแตกนะ
คืออะไร ร้อนไหมเนี่ย ร้อนแรงเป็นเปลวไฟ
อ่ะพัตเตอร์ระหว่างรอเก็บขยะใส่กล่อง
อันสุดท้ายพัตเตอร์จะให้หนูดูมากที่สุดอันสุดท้ายเป็นอันที่พี่เตอร์ช่วยพ่อเลือกหนูจะเล่นอันไหนอันแรก
เล่นเล่นคอมพิวเตอร์อันแรก
ของพี่เตอร์หนูสัญญากับพี่เตอร์ก่อนว่าหนูจะแบ่งพี่เตอร์เล่นด้วยไหม
อปองนิน
ลืมอันสุดท้ายหรือเปล่า
อีกชู
อ่ะแกะได้แล้วพัตเตอร์
ปปนี่นะอีกมง
แพตต้า
นี่คืออะไร
เฮ้ย
จำตัวอะไรนั่น ตัวอะไรโผล่มานั่นอาจจะเป็นแมงสาบก็ได้นะ
คืออะไร
ต้นไม้
เอาค่ะ
เพื่ออะไร
อะไรอ่ะลองแกะดูสิอ่ะ
คืออะไรอ่ะ มันแปลกๆ นี่มันคืออะไรอ่ะแม่
เต่า เต่าทาน
เรา เดี๋ยว
เตาถ่าน
แกนี้ก่อนนะต้าอันนี้อันนี้
สุกี้สุกี้
เดี๋ยว
ใช่
เฮ้ยไม่ต้องตัดพัตเตอร์ไม่ต้องไม่ต้องมันดึงออกเลย
แพตต้าจากฝั่งนู้นสามสองหนึ่งได้ อะไรเนี่ย พี่เติ้ลเลือกอันนี้เหรอ
นี่มันคืออะไรอ่ะ
ตัดตรงนี้อันนี้ต้องตัด
คืออะไรอ่ะ
ลบก่อนลบก่อนนะตัด
มันคืออะไรอ่ะแก แม่เธอรู้จักกันไหมแม่บอกว่าฮาโลวีนอะไรกันนะ
พี่เติ้ลรู้จัก
นี่มันเบบี้ชัค มันใช่ไหม
หนูจะรู้ว่ามันเป็นเบบี้ชักอะไร
น่ากลัวหรือเปล่า
โอ้ย
ได้ช่วยลูกหน่อยดิ
ไปดึงมันดึง
เดิน
อ่ะมา
จับตรงนั้น
ไม่ ดึงเอ้ยทำไมค่อยเลย นี่คือการรีโนเวทไปฉลามกับ
อ้า น่ากลัว
จะรู้ใช่ไหมเอาตัวใส่เข้าไป ขา อีกข้างด้วย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวน้องไงหลัง แพตต้าแพตต้าเดี๋ยวดิแพตต้าวางมันนอนลงมาก่อนดี เงี้ยแล้วหนูก็ค่อยๆไหลตัวลง
โอ้โห โอ้เอ็ม
ลูกโดนปลาฉลามกิน
ไอ้ แล้วขอลองแต่บ้างนะ
อ้าว Happy Birthday นะลูก
Happy birthday to
Happy Birthday to you.
เฮ้ยมึงแกไหนก่อนเอาของ